สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ ก็พบกันทุกวัน ตั้งแต่เช้าตรู่เช้ามืดตี 5:30สำหรับท่านที่รอและก็ตื่นแต่เช้ารอตี 5:30ก็จะได้พบกับ ยอดชายในบุญรวี มานั่งกับปุกลุกอยู่ตรงนี้นะครับเอาอะไรต่ออะไรมา สนทนาให้พ่อแม่พี่น้องทั้งหลายได้ฟังกันทุกวัน ทุกวันทุกวันอ่ะล้อมวงเข้ามา ไม่ให้เสียเวลาครับไม่ต้องคุยพร่ำทำเพลงอะไรแล้ว วันนี้เป็นวันอาทิตย์ครับตรงกับวันที่30พฤษภาคมพุทธศักราช2564อ่ะปูเสือแล้วยัง ล้อมวงเข้ามา รายการข่าวแบกดิน ที่เขาเรียกว่ารายการนี้เป็นรายการ ของคนชั้นล่างรายการข่าวแบบตลาดสดก็ว่ากันไป จะดูถูกดูแคลนหรือจะเชิดชูหรือจะอะไรก็แล้วแต่ตามอัธยาศัย แต่ผมได้ยินเขา เสียงกระซิบเขาคุยกันจากบ้านหลังหนึ่ง เขาคุยกันว่าไง เขาคุยว่าไงเอาแอบไปดูหน่อย พี่ย้วยคะ น้องว่าพี่อยู่มา7 ปีแล้วเนี่ยน่าจะพอนะคะ พี่น้องประชาชนเขายังต้องการพี่นะ พี่ต้องการช่วยคนจน ช่วยคนจนสำเร็จแล้วนี่คะ ช่วยทุกคนยากจนทั้งประเทศละค่ะ โอ้ยน้องไม่เข้าใจพี่ ไอ้โบ้มันบอกว่าพี่ทำดี ตั้งแต่มีนายกมาทุกคนในประเทศไทยเนี่ย พี่ดีที่สุด เก่งที่สุด ไอ้โบ้มันรายงานพี่ทุกวันละน้อง เรื่องความดีของพี่เนี่ย โอ้ยพี่เชื่อพี่หูโบ้เลยคะ พี่ลองไปฟังลูกๆนักศึกษาสิคะ ไม่เอานะน้อง พี่จะไปทำงานแล้วจะไปช่วยคนให้จนต่อเอ้ยจะไปช่วยคนจนต่อ <laughs> ได้ยินเขาสนทนากัน ในบ้านหลังหนึ่ง อ่ะฟังไว้ฟังไว้ฟังไว้ นะรู้ไว้ใช่ว่าใส่บาแบกหาม ข่าวคราววันนี้ ในสื่อสารมวลชนประเภทหนังสือพิมพ์ซึ่งไม่ค่อยมีคนซื้ออ่าน เพราะเวลานี้โลกมันเปลี่ยนแปลง <coughs> ท่านทั้งหลายต้องเข้าใจ ขนาดทีวีโทรทัศน์เนี่ย คนไม่ค่อยดู ก็หันมาดูทางมือถือกันเยอะ สื่อกระจกครับ ก็กลายเป็นเรื่องราวของสื่อกระจกที่เข้ามาชมรายการข่าวทะลุไมค์กันแต่เช้าตรู่ ก็เลยทำให้ข่าวทะลุไมค์เนี่ย เป็นข่าวที่ทะลุไปไกล สุดล่าฟ้าเขียวถึงนู่นละดาวอังคาร หนังสือพิมพ์ไทยรัฐวันนี้ <coughs> ล็อตแรก1 ล้านโดสชิโนฟาร์มราคาไม่เกินพัน ราชวิทยาลัยขายเอกชนไม่หวังกำไร WHO WHO เนี่ยรับรอง คืออย่างนี้ต้องเข้าใจ หลายท่านบอกเฮ้ยไม่ฟรีเหรอ สถาบันราชวิทยาลัยเนี่ยของฟ้าหญิงจุฬาภรณ์เนี่ย ท่านเป็นมูลนิธินะครับ เสียเงินเป็นเรื่องปกติ ราคาทุนครับ ประกาศราคาทุนไม่เอากำไรเลย เป็นมูลนิธิไม่เอากำไรเลยเหมือนกับโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ คือเขาทำกุศลกันอย่างนี้ซึ่งผมบอกว่า ผมฟังข่าวนี้ด้วยหัวใจที่พองโต นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณ ท่านทั้งหลายที่ฉีดกับรัฐบาลเนี่ยรัฐบาลฉีดให้ท่านบอกฟรีฟรีฟรีไม่ฟรีนะครับ ไม่ฟรีนะครับ มีเงินจากรัฐบาลจ่ายค่า วัคซีนนะครับ จ่ายค่าวัคซีน ราคาวัคซีนโดสละเท่าไหร่ก็ไม่บอก ไอ้เรื่องใต้โต๊ะบนโต๊ะแล้วไม่ต้องกลัวแล้วครับ มันไม่บอกอยู่แล้ว และมีให้เลือกเพียง2ยี่ห้อเท่านั้น อย่าเข้าใจผิดนะ มันเสียเงินทั้งนั้นแต่มันเป็นเงินที่เกิดจากภาษีอากรของประชาชน เอาเงินประชาชนไปจ่าย ถึงแม้ว่าท่านจะฉีดกับ จุฬาภรณราชวิทยาลัย มันก็เป็นเงินที่ ท่านจ่ายราคาทุนเท่านั้น นี่เป็นความกรุณาจาก สถาบันจุฬาภรณ์หรือจุฬาภรณราชวิทยาลัย ซึ่งเป็นมหากรุณาธิคุณอันใหญ่หลวง เหมือนกับเราเดินกลางทะเลทราย ไม่มีน้ำกินแล้วเวลานี้ ท่านโยนน้ำให้1 ขวดท่านให้น้ำกับเรา เราก็มีชีวิตใหม่ ทุกคนอยากจะฉีดวัคซีนที่มันดีที่สุด ที่ไม่มีผลข้างเคียง แต่เวลานี้ฉีดไปฉีดไปมันผลข้างเคียงล้มแผลล้มแผลล้มแผล ผมถึงบอกว่าอย่าคิดมาก หลายคนที่ออกมาโจมตีผมรู้แล้วว่าพวกนี้คือพวก ชังสถาบัน ทำใจให้นิ่งๆ คุณไปกินปลาเยอะๆให้สมองมันพัฒนาบ้าง ไม่มีใครช่วยแล้ว รัฐบาลทำอยู่ในเวลานี้ ไม่มีใครช่วยผมมองดูสิคุณจะช่วยไหมใครจะช่วยไหม ถ้าผมมีสตังค์อย่างคุณธนาธรเนี่ย มีเป็นหมื่นล้านแสนล้านในนามบริษัทผมสั่งซื้อเข้ามาเลยและขายราคาทุน ดูซิอะไรจะเกิดขึ้น แต่เผอิญผมไม่ได้มีสตังค์สักหมื่นล้าน สักหมื่นบาทก็หายากมันมีแต่สมองมีแต่ความคิดที่จะทำเพื่อประชาชน แต่พอมาวันนี้มูลนิธิหรือสถาบันจุฬาภรณราชวิทยาลัยเนี่ย โรงพยาบาลจุฬาภรณ์เนี่ย เขาสั่งซื้อมา เขาเห็นว่ามันเกิดเหตุในบ้านเราถ้าปล่อยไปอย่างนี้เราจิตตกหมดฮะ จะฉีดวัคซีนคิดแล้วคิดอีกแต่ถ้าได้วัคซีนที่สามารถจะเลือกได้อย่างชิโนฟาร์มเนี่ย มันเป็นของรัฐวิสาหกิจของจีนครับ และมันปลอดภัยได้รับการรับรองจากองค์การอนามัยโลก เอาง่ายๆดร.ทักษิณชินวัตรนะแกฉลาดน้อยไหม แกยังฉีดไอชิโนฟาร์มนะ ในดูไบเขาฉีดชิโนฟาร์มกันเยอะแยะ ไม่มีชิโนฟาร์มก็ คือเขามีทุกยี่ห้อให้เลือก มีไฟเซอร์มีโมเดอร์นาของสหรัฐอเมริกา โรงพยาบาลเอกชนเขาสั่งโมเดอร์นามา ผมก็จองไว้ แต่มันยังไม่มาครับ แต่ถามว่าทำไมเราถึง รัฐบาลถึงไม่สั่งโมเดอร์นาหรือ ไฟเซอร์มาจากสหรัฐอเมริกา มันไม่มีเงินทอนหรือเปล่า ฉะนั้น ถ้าเราสั่งซื้อมาถ้าเรามีเงินทอน แน่นอนฮะเกิดคดีแน่ เพราะสหรัฐอเมริกาเขาไม่ไว้หน้าใครทั้งนั้น ถ้ามีการทุจริตกันขึ้นในสหรัฐอเมริกาก็คือคุณเอาเงินทอนให้ทุจริตแล้ว ผมยกตัวอย่างให้ฟังรู้สึกสักครั้งสองครั้ง คดีการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยที่จัดหนัง จัดรายการหนังนานาชาติและรับเงินจาก ต่างชาติมาของสหรัฐอเมริกา เขาก็เกิดสอบขึ้นมาปรากฏว่าเป็นผู้ว่าการท่องเที่ยวของไทย ชื่อคุณสิริวัล ชื่อคุณจุฑามาศสิริวัลและลูกสาวรับเงินเข้ามาเวลานี้ติดคุกอยู่นะครับ ไม่ต่ำกว่า50ปีหรือหลายสิบปี แล้วอีกเรื่องหนึ่งสินบนโตโยต้าอันนี้พัวพันใหญ่โต เป็นอดีตประธานศาลฎีกาถึง 2-3 คน นะเป็นข่าวอยู่ก็เราติดตามกันต่อไป คืออเมริกันในการมันไม่ยอมหรอกครับ เราไม่เปิดเผยเราปิดบังกันแต่ในศาลอเมริกาเขาบอกหมด ถ้าโตโยต้าไม่เปิดว่าสินบนให้ใครบ้างเนี่ย คุณอย่าฝันเลยว่าคุณจะได้ขายของจะได้ขายสินค้าโตโยต้าในสหรัฐอเมริกา กฎหมายเขาเข้มแข็งครับ ฉะนั้นวัคซีนต่างๆก็ดีที่ผลิตในสหรัฐอเมริกาโมเดอร์นาก็ดีไฟเซอร์ก็ดีเนี่ย ถ้าคุณไปเรียกร้องเงินใต้โต๊ะมันไม่มีทาง นอกเสียจากไม่สั่งซื้อนี่แหละคือสาเหตุใหญ่ๆที่เกิดในรัฐบาลชุดนี้ผมจะบอกให้จนต่างชาติเขาหนีไปหมดแล้วไง เวลานี้คนหนีไปหมดญี่ปุ่นเนี่ยแรกๆ เป็นชาติแรกที่มาตั้งโรงงานในไทยนะครับ เวลานี้เป็นชาติแรกที่หนีจากไทย พอหนีไปย้ายโรงงานไป รัฐบาลของเขาจ่ายค่าย้ายให้ด้วย นี่ตบหน้ารัฐบาลไทยไหม ตบหน้าไหม คนไทยจะเข้าญี่ปุ่นเนี่ยถือพาสปอร์ตไทยฉีดวัคซีนมาแล้ว มีวัคซีนพาสปอร์ตเรียบร้อยแล้วเขาไม่ให้เข้า เขาไม่เข้า ผมบอกว่าอีกหน่อยญี่ปุ่นเขาคงจะปิดสถานทูตในไทย การจะให้โรงงานญี่ปุ่นกลับมาในบ้านเราเนี่ยมันคงยากแล้ว มันคงยากแล้ว ผมไปฟังซาโจ้เขาคุยกัน ซาโจ้คือผู้จัดการระดับผู้จัดการของญี่ปุ่น เวลานี้เขาฟังใครเขาฟังคุณวิกรม เจ้าของโรงงาน เจ้าของนิคมอุตสาหกรรม ที่ไปสร้างอุตสาหกรรมใหญ่โตที่ ประเทศเวียดนาม เขาฟัง บอกว่าซ้ายหันว่าอะไรเงี้ยซ้ายหันขวาหันเขาก็ฟังกันนะเพราะเป็นนักอุตสาหกรรมด้วยกัน คือญี่ปุ่นเนี่ยมาอยู่เมืองไทยใน 20-30 ปีแล้วครับ มาเริ่มสร้างโรงงานทำนู่นทำนี่มามีเมียคนไทยมาซื้อคอนโดแถวสุขุมวิท เวลานี้เป็นที่น่าสังเกตว่าเขาเริ่มขายคอนโดบอกขายคอนโดกันแล้วและย้ายกลับไปอยู่ญี่ปุ่น นี่คือเรื่องที่มันเกิดเงียบๆในบ้านเรา ถามว่าทำไมผมก็ มานั่งสืบสาวราวเรื่องว่าอ๋อ เขาโกรธนักการเมืองไทยที่พาเอกอัครราชทูตญี่ปุ่น ไปเที่ยวที่ซอยทองหล่อ ไปเที่ยวที่ซอยทองหล่อแล้วก็ติดไอ้โควิด -19 จากซอยทองหล่อ ทางบ้านเรานักการเมืองนี่ปิดกันหมดอะ แต่ญี่ปุ่นเนี่ยนักการเมืองของเขาหรือข้าราชการของเขาเขาเป็นคนซื่อ เขายอมรับว่าเขาติด ทูตยอมรับเอกอัครราชทูตยอมรับว่าติดโควิด พอยอมรับติดโควิดแล้วเขาก็สารภาพว่าเขาติดโควิดจากการไปนั่งคุยกับนักการเมืองไทยกับพ่อค้าไทยในซอยทองหล่อที่เป็นผับ ผับนั้นก็เกิดจาก เงิน เก๋าเจี๊ยบางเรื่องบางราว ที่รับกันไปแล้วก็ไปสร้างผับอันนั้น นี่คือเรื่องราวที่มันเกิดขึ้น และมันก็เป็นความรู้สึกของรัฐบาลญี่ปุ่น นี่คือเรื่องที่มันเกิดขึ้นผมสืบสาวราวเรื่องและอุปมาอุปไมยหรือเล่าความจริงให้ท่านฟัง เวลานี้คนไม่เชื่อ เพราะคนไม่เชื่อรัฐบาล ไม่มีวัคซีนทางเลือก มันมีอยู่2ยี่ห้อเขาก็ดิ้นรนจะไปฉีด วันนี้ก็จัดทัวร์เขาเรียกจัดอีเวนต์ไปอเมริกาไปดูว่าตั๋วเครื่องบินไปสหรัฐอเมริกาเต็มหมดคนมีสตังค์เขาไปได้เขาไปถึง ลงจากเครื่องบินเขาก็ฉีดที่ไหนก็ได้ริมถนนก็มีเขามีหมอมาบริการ เวลานี้ก็มีคนด่าแล้ว คนด่านั้นชื่อไอ้หมอวรงค์ บอกเฮ้ยนี่เป็นขบวนการทำลายชาติจัดอีเวนต์ไปอเมริกาผมถามว่าเฮ้ยมันทำลายชาติตรงไหนวะ เขาบอกเฮ้ยด้อยค่าวัคซีนไทยไง เฮ้ยเว้ยมันคิดได้ไงวะเนี่ยเป็นหัวหน้าพรรค มันเป็นหัวหน้าพรรคใช่ไหมมันไปตั้งพรรคใหม่ เขาบอกไอ้เนี่ยขบวนการทำลายชาติจัดอีเวนต์ไปอเมริกา แล้วทำลายชาติตรงไหนเขาบอกเฮ้ยมันด้อยค่าวัคซีนไทยที่ไทยสั่ง2ยี่ห้อมาฉีดแอสตราเซเนกาและชิโนแวค เขาก็ออกมาโวยวายเขามาเขียนใน Facebook บอกมีขบวนการทำลายประเทศ เช่นปล่อย fake news ทำลายความเชื่อถือน่าเชื่อถือของวัคซีนทำลายรัฐบาลจัดอีเวนต์ไปฉีดวัคซีนที่อเมริกา ถือว่าเป็นการด้อยค่าวัคซีน ที่จะใช้ ในประเทศบอกโอ้โหตายห่าแล้วมึง ก็กูก็ได้ค่าเหมือนกันก็คนฉีดแล้วล้มแผลล้มแผล แพ้ นะ แพ้ เพราะอะไรเกิดลิ่มเลือดนะคุณเป็นหมอนะ คุณเป็นหมอคุณก็รู้ เสร็จแล้วตายเขาบอกมึงป่วยมาก่อน แล้วกูก็จะไปหาที่ฉีดนี่พอดีกูไม่มีตังค์นะมีตังค์กูจะบินไปฉีดเหมือนกัน แล้วเสร็จแล้วก็หาว่าเดี๋ยวมันคงหาเราเป็นกบฏแล้วมันไปฉีดวัคซีนที่อเมริกา เขาบอกไอ้พวกนี้ทำลายชาติ <laughs> เฮ้ยเว้ยวะลง กูว่าเพี้ยนหนักวะเนี่ยงานนี้ เฮ้ยก็พูดที่จริงผมไม่อยากจะเอ่ยชื่อนะ เอาอย่างนี้วันนี้เล่าเรื่องนี้ให้ฟังนิดหนึ่ง เล่าเรื่องนี้ให้ฟังนิดหนึ่ง คือเมื่อกี้พูดถึงเรื่องไอ้ เส้นเลือดอุดตัน มีผู้ประกาศข่าวของ BBC เขาชื่อลิชาซอ ลิชาชอเนี่ยเป็นผู้ประกาศข่าวของ BBC ที่ประเทศอังกฤษนะครับ เขา ดับดิ้นสิ้นอแดหวา เพราะดันไปฉีดวัคซีน นะ ยี่ห้อของอังกฤษแอสตราเซเนกา เส้นเลือดอุดตันและก็ตายครับ ไม่ใช่วัคซีนดีหรือไม่ดีผมไม่ได้พูดในแง่นี้ คือฉีดกันเยอะแยะ ในล้านคนเนี่ยมันอาจจะตายแค่เปอร์เซ็นต์ 1-2% นี่คือต้องให้ความยุติธรรมกับวัคซีน ไม่ว่าจะเป็น แอสตราเซเนกาหรือวัคซีนชิโนแวค ให้ความเป็นธรรม แต่อย่าไปกล่าวหาว่าไอ้นี่ทำลายชาติ ไอ้นี่ด้อยค่า นะหรือว่าไอ้นี่ทำลายชาติไม่ใช่คนละเรื่อง คนละเรื่องคือคนป่วยเนี่ย คือคนที่มีสภาพร่างกายเป็นอย่างเงี้ย ลิ่มเลือดอุดตัน เขาเรียกว่าเลือดหนืดหรืออะไรก็แล้วแต่ในภาษาแพทย์ผมไม่ได้เป็นหมอผมไม่พูดลงรายละเอียด ให้คนเขาหัวเราะเยาะ แต่สิ่งที่จะเล่าต่อไปนี้ ก็คือรัสเซียครับ รัสเซียเนี่ยกระทรวงสาธารณสุขของประเทศรัสเซีย กลายเป็นประเทศแรกของโลกในการชันสูตรพลิกศพ ชันสูตรพลิกศพสำหรับศพโควิด -19 หลังจากตรวจสอบอย่างละเอียด พบว่าโควิด -19 ไม่มีอยู่ในรูปของไวรัส แต่เป็นแบคทีเรียที่สัมผัสกับรังสีและทำให้มนุษย์เสียชีวิตจากการแข็งตัวของโลก ฟังไว้และ ฟังไว้ใช้วิจารณญาณด้วยล่ะครับ อันนี้เป็นข่าวไม่ใช่ fake news เป็นข่าวจาก กระทรวงสาธารณสุขของรัสเซีย เรามีสิทธิ์จะรับข่าวหลายๆด้าน และพี่น้องทั้งหลายที่ฟังผม ใช้วิจารณญาณ กระทรวงสาธารณสุขของรัสเซียเขาบอกว่าพบว่าโรคโควิด -19 ทำให้เส้นเลือดแข็งตัวซึ่งทำให้เลือดแข็งตัวในมนุษย์ และทำให้เลือดแข็งตัวในหลอดเลือด ดำทำให้หายใจได้ยากเนื่องจากสมองหัวใจและปอด ไม่สามารถรับออกซิเจนได้ ทำให้คนเสียชีวิตอย่างรวดเร็ว เพื่อหาสาเหตุของการขาดแคลนพลังงาน ทางเดินหายใจแพทย์ในรัสเซีย ไม่ได้ฟังโปรตอนของ WHO คือ WHO หรือว่า องค์การอนามัยโลก และทำการชันสูตรพลิกศพโควิด -19 หลังจากแพทย์ได้เปิดแขนขาและส่วนอื่นของร่างกายและตรวจดูอย่างละเอียด พวกเขาสังเกตเห็นว่าเส้นเลือดขยายตัว และเต็มไปด้วยลิ่มเลือดซึ่งขัดขวางการไหลเวียนของเลือด และยังทำให้การไหลเวียนของออกซิเจนลดลง ในร่างกาย ซึ่งเป็นสาเหตุของการเสียชีวิตของผู้ป่วย หลังจากเรียนรู้เกี่ยวกับงานวิจัยนี้กระทรวงสาธารณสุขรัสเซียก็ได้เปลี่ยนแนวทางการรักษาโควิด -19 ทันที โดยให้ยาแอสไพรินแก่ผู้ป่วยที่เป็นโรค คือแอสไพรินเนี่ยมันไปคุณสมบัติมันก็คือสลายลิ่มเลือด เขาก็บอกว่าคนป่วยคนหนึ่งก็ได้ทาน100มิลลิกรัมก็เป็นผลให้ผู้ป่วยเริ่มฟื้นตัวและสุขภาพของป่วยก็ดีขึ้น กระทรวงสาธารณสุขรัสเซียอพยพผู้ป่วยกว่า 14,000 คนในวันเดียวและส่งเขากลับบ้าน หลังจากค้นพบทางวิทยาศาสตร์มาระยะหนึ่งแพทย์ในรัสเซียก็อธิบายวิธีการรักษาโดยกล่าวว่าโรคนี้เป็นกลลวงของโลก ว่าไม่มีอะไรนอกจากการแข็งตัวของหลอดเลือดคือลิ่มเลือดและวิธีการรักษา นะก็คือต้องใช้ยาปฏิชีวนะต้านการอักเสบ และทานยาด้วยการแข็งตัวต้านการแข็งตัวของหลอดเลือดคือแอสไพรินสิ่งนี้บ่งชี้ว่าสามารถรักษาได้นี่คือผลงานของนักวิทยาศาสตร์ชาวรัสเซีย คือเขาบอกว่าไม่จำเป็นต้องใช้เครื่องช่วยหายใจเครื่อง หรือห้องผู้ป่วยหนัก ICU มีการเผยแพร่โปรโตคอลสำหรับผลนี้แล้วในรัสเซียคือเขาเผยแพร่แล้วก็เอารายงานนี้ มาบอกให้ชาวโลก ก็ออกมาทางสื่อโซเชียล หลายแห่ง นะที่ท่านทั้งหลายก็อาจจะทราบแล้วทางสื่อโซเชียล ผมก็เอามาย้ำและให้ความรู้กับ พี่น้องประชาชนได้ทราบกันอีกทีนึง ทีนี้ มาถึงอวสานระบอบประยุทธ์ มันอวสานแน่นอน ศัตรูเต็มบ้านหนี้สินเต็มเมือง บ้านเมือง มันจะเดินต่อไปยังไง ก็น่าจะลำบาก ลึกๆแล้วเนี่ย เขาบอกประยุทธ์เนี่ยถอดใจแล้ว ถอดใจแล้ว อาจจะมีเล่นละครกันบ้าง ออกจะมายืนยันต่อหน้าอนุทินบอกโอ้รักกัน ปานจะแหกตูดดม รอยร้าวไม่มีแล้ว <laughs> คุณอย่าเชื่อ แกเล่นการเมืองเป็นแล้ว ตอแหลเป็นแล้วว่างั้นเถอะ ฟังข่าวเมื่อวานเนี่ย นายกคงคุยกับวิษณุหัวคุ วิษณุ <laughs> คงคุยกันแล้ววิษณุถึงออกมาให้สัมภาษณ์ บอกว่าการพิจารณาพระราชเงินพระราชบัญญัติหรือพระราชกำหนด เงินกู้500,000 ล้าน คงต่อจากการพิจารณาร่าง <coughs> พระราชบัญญัติงบประมาณปี 65 <coughs> หากสะดวก และพร้อมก็พิจารณาต่อในวันที่ 4 มิถุนาเลย ถ้ายังไม่พร้อมก็แล้วแต่ประธานสภาส่วนจะใช้เวลาเท่าไหร่ก็ต้องให้วิปแต่ละฝ่ายตกลงกัน ผู้ชี้แจงหลักฐานของรัฐบาลก็คือ รัฐมนตรีคลัง นักข่าวก็ถามว่าเฮ้ยมันจะผ่านไม่ผ่านท่านรองนายกวิษณุ เกี่ยวกับร่างพรก.เงินกู้500,000 ล้าน มีผลกับรัฐบาลหรือไม่นายวิษณุก็บอกว่าถ้าผ่านก็มีผลถ้าไม่ผ่านก็ไม่มีผล เพราะถือว่าพรก.มีผลบังคับใช้แล้วเพียงแต่หากสภาไม่อนุมัติ ก็คือไม่เห็นชอบ ก็แปลว่าต้องหยุด นักข่าวก็ถามว่าหากพรก.เงินกู้ไม่ผ่าน ต้องยุบสภาหรือไม่ วิษณุหัวคุดเอ้ยไม่ใช่วิษณุ ผมนี่จำชื่อผิดวิษณุก็บอกใช่ครับโดยธรรมเนียมต้องยุบสภา นี่คือที่มาของ อวสานระบอบประยุทธ์ สสหลายคนเห็นด้วย ที่จะไม่ผ่านพรก.เงินกู้500,000 ล้าน เพราะไอ้1 ล้านล้านที่เอาไปอะ มันปูยี่ปูยำตำน้ำพริกละลายแม่น้ำกันไปเยอะแยะไปหมด เรียกว่าตำน้ำพริกละลายแม่น้ำหกเรี่ยเสียราด แล้วนี่ยังจะมาเอาอีก500,000 ล้าน เฮ้ยเว้ยมันยังไงกันเนี่ย คือถ้าอันนี้มันไม่ผ่านจริงๆหลายคนบอกเฮ้ยเดี๋ยวกล้วยแจกก็ต้องผ่าน มันก็ไม่แน่ซะแล้ว ถ้าสสหลายคนในซีกรัฐบาลเขาเกิดคึกขึ้นมา คือถ้าเขาผ่านให้เนี่ย อาจจะมีการยุบสภาหลัง ผ่านพรบ งบประมาณไปแล้ว ผมว่าพวกนี้สอบตกหมด ทุกคนต้องแย่งกันเป็นพระเอกในการเปิดสภาคราวนี้ เขาจะยอมสอบตกในเวทีเลือกตั้งคราวหน้าไหม ถ้าคุณ ยอมสอบตกคุณผ่านพรบงบประมาณผ่านพรก 500,000 ไป พี่น้องประชาชนเขาจะจำหน้าคุณไว้ ว่าคุณทำอะไรกับชาติบ้านเมือง คุณทำอะไรกับพวกโจรที่ปล้นชาติบ้านเมือง เอาภาษีอากรของพี่น้องประชาชนไปผู้ยี่ผู้ยำ เขาจะจดจำพวกคุณไว้ ฉะนั้นมีสสหลายคนที่หารือและคุยกันในเรื่องนี้ ไม่ว่าจะอยู่ในพรรคประชาธิปัตย์ หลายคนบอกเฮ้ยกูไม่ฟังมติพรรคแล้ว ในพลังประชารัฐบอกเฮ้ยกูก็ไม่ฟังมติพรรค ในภูมิใจไทยก็มี หลายคนที่กำลังขยับเขยื้อนจะหาพรรคใหม่ถ้ามีการยุบสภา นี่คือการเมืองแบบไทยๆที่เป็นประชาธิปไตยไม่ใช่ระบอบประยุทธ์ ผมถึงบอกวันนี้แหละมันเป็นวัน ที่จะบอกชะตา ของระบอบประยุทธ์จันทร์โอชาแล้วล่ะครับพี่น้อง ผมวิเคราะห์ได้อย่างนี้จะผิดจะถูกมันเป็นเรื่องธรรมดา ของการแสดงความคิดเห็นท่านอาจจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยท่านฟังรายการนี้ทำใจสบาย แต่ผมเห็นอย่างนี้ท่านอาจไม่เห็นด้วยเป็นสิทธิ์ของท่านเราไม่โกรธกันนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมรายการข่าวทะลุไมค์วันนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กดติดตามแชร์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  จะได้ให้รายการนี้ทะลุไปถึงดาวอังคารลาก่อนนะครับและพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ จากกระผมบุญรวี ยมจินดาสวัสดีครับ